การกำหนดเลขที่เอกสาร ไปในระบบที่เราต้องการที่จะมีการตั้งเลขที่เอกสารนะครับ ข้างหลังแว่นขยายจะมีรูปหนังสืออยู่คลิกเข้าไป คลิกคำว่าตั้งรูปแบบใบกำกับ คลิกช่องที่หนึ่ง แล้วก็คลิกคำว่าข้อความนะครับ ส่วนมากเราจะข้อความจะเป็นข้อความที่เราต้องการจะฟิกไว้ เช่นคำว่า ไอ วี หกหก ขีด นี่คือข้อความที่เราต้องการจะล็อกไว้นะครับ ส่วนช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองเนี่ยเราต้องการให้เป็น running ตัวเลขนะครับ สาม หลัก แล้วก็เดือนอีก สอง หลัก เพราะฉะนั้นจะเป็นเลข ห้า หลักก็คือเดือน สอง หลัก running อีก สาม หลักนะครับ ตอบตกลง เอกสารล่าสุดครับ สมมุติว่าเดือนนี้เป็นเดือน แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง โปรแกรมก็จะ running เอกสารอย่างนี้ให้นะครับ ในกรณีที่เป็นของเดือน เก้า ถ้าเราเข้ามาเราก็มาเปลี่ยนเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เดือนละครั้งนะครับ